PEA ประกาศโปร่งใสทุกสายงานทั่วทั้งองค์กรสร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกง ทั้งภายในขยายสู่ภายนอก เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต สร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกง ของสายงานทรัพยากรบุคคล โดยนายสุรศักดิ์ไตรทาน รองผู้ว่าการทรัพยากรบุคคล เป็นผู้กล่าวรายงาน และนำพนักงานในสายงานกล่าวคำปฏิญาณตนโดยพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น หก อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ PEA ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัย รองผู้ว่าการสารสนเทศและสื่อสาร นำพนักงานในสายงานสารสนเทศและสื่อสาร กราบบูชาพระภูมิเจ้าที่ และเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต สร้างจิตสำนึก กฟผ.ไม่โกง ของสายงานสารสนเทศและสื่อสาร ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า บริเวณหน้าอาคารหนึ่ง สำนักงานใหญ่ PEA จากนั้นนายสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัย เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันระหว่างสายงานสารสนเทศและสื่อสารกับบริษัทคู่ค้าณห้องประชุมคณะกรรมการ PEA ชั้น ยี่สิบสาม อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ PEA นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงถึงความตั้งใจจริงในการแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสจากภายในสู่สังคมภายนอกอย่างชัดเจน ในวันเดียวกันเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิลาศงามแสงรุ่งสาโรจน์รองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกงของกองโครงการณบริเวณล็อบบี้ชั้นหนึ่งอาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ PEA